ครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะผมกับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุม วันนี้เราก็จะมา ถ่ายทอดสดกันเลยไลฟ์สดกันนะครับผมก็ นี่นะครับผมหญิงเนะครับหญิงเนะ นี่ ไลฟ์สด นี่ เจ๊สาวนะครับเจ๊สาวนะครับผมนี่ ไลฟ์สดแต่งรถนะครับผมนี่ นะครับผม ก็ นี่นะผมวันนี้เป็นแต่งสดๆกันเลยนะผมเป็น Wildtrak ปี 2022 นะครับผม ตัวนี้เกียร์ 6 สปีดนะครับ นี่ช่างกำลัง ทำการติด rack หลังคานะผมเป็นของ Hamer นะครับนี่ คันนี้เราแต่งให้กับลูกค้านะครับนี่นะครับ นี่ดูครับ จำ บอกเลย ลองดูก่อนนะครับนี่ชุดแต่งนะครับเห็นไหม นี่ไลฟ์สดนี่ติดสติกเกอร์เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับ นี่เป็นไง rack หลังคา Hamer
แม็กยางอันนี้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะซีรีส์ 275/55 R20 เป็นยาง AT เนาะที่
นี่เห็นไหมครับ
ได้ทั้งออฟโรดนะคะแล้วก็ all terrain ทางก็ได้นะคะทางพื้นที่ก็ได้ ยกแค่ด้านหน้า2 เมตรค่ะ